สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับมาพบพ้อกับผมบ่าว Stikอีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ มาอีกแล้วครับพี่น้อง หมูดักกุ้งครับ ตามหลังคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยว เปลี่ยนสูตรเนี่ยครับ เดี๋ยว นี่ครับ หวานปลาดุกกับ ตอนปลาครับ ไปครับไปใส่ร่องมึง ตามหลังของเราครับ นี่นะครับเนี่ย ปลาครับกับหวานปลาดุก แล้วก็มีเหยื่อเก่า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เหยื่อที่ ยังเหลืออยู่ครับ เสียวหัวอาหารใส่นี่นะครับกับปลา เอามาใส่ก่อนครับ ครับ หลังแรกครับ หัวอาหารก็สิยัดใส่ใบหมอง อันนี้ครับ หลังแรก ใส่สนๆไว้น้ำ นะครับหญ้าเนี่ยครับ บ่ค่อยเลือกครับมันนี้ ใส่เสียง ใส่เสียงวันนี้อ่ะ ฮะ หลังแรกครับ เหมือนเสาจังมาลุ่นมาชมมึงครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม ในตอนเช้าๆครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ มายาม มุ้งดักกุ้งแล้วครับ เมื่อวานก็ใส่ พอวิธีครับหลังหนึ่ง อ่ะมาลุ้นมาชมกันเมืองครับ มื้อนี้สิเป็น เหยื่อสูตรสองครับ เหยื่อสูตรสองก็สิมี หัวอาหารปลาดุกครับ แล้วก็ ตอนบวกตอนปลาครับ แล้วก็สิมีเหยื่อเก่านำครับ เหยื่อเก่าตั้งแต่ งวดก่อนพุ่นครับ ที่มันยังเหลือๆอยู่ นี่ ผาแยงครับ ก็ ไปลุ้นไปชมมั้งครับว่า สิมีผลงานบ่ครับมื้อนี้ หลังแรกครับพี่น้อง ก็ถือพอสมควรอยู่ครับ นี่ครับ มีบักหอยแล้วก็กุ้ง กุ้งเป็นขีดพุ่นละครับ แล้วก็หอยเชอรี่ครับ สองสามหน่วย โอ้ เขาท่าครับมื้อนี้ ครับ กุ้งมีตัวใหญ่เลย ไปลุ้นเมืองหลังที่สองกันครับ เมืองหลังที่สองกันครับ ครับหลังที่สองจัดว่าเด็ดครับ
แม่นเบิดบ่น่ะ
<laughs> สุดยอดครับ มาลุ้นมึงครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ยเปียกแล้วเนาะ ใส่เลือกแน่ครับตัวนี้ หลังสุดท้ายท้ายสุด เห็นครับ สิคือบ่น้อ โอ้ยตัวนี้รุดอีกแล้ว ไม่รุด โอ้ย เอาครับ ปลาบู โอ้ยนี่นะครับมันขัดมันรุดครับพังแล้วตัวนี้ บ่ค่อยถือครับ แต่ปลาบู แล้วก็งูครับงูป่าตายแล้วล่ะ อืม สงสัยอันนี้มันรุดก่อนครับนี่เพราะไม่ขัดไว้อยู่ โอ้ย ขาดเลย เรียกแล้ว ลังเก่า เมืองผลงานรวมๆครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ รุดครับแต่ว่าได้ถือปลา ครับหลังนี่ อู้ สุดยอดแห่ง ปลาซิวกุ้งครับ แต่ว่าหลังนี้กุ้งล้วนๆครับพี่น้อง ก็ ผลปรากฏว่าเหยื่อสูตรสองกะ ได้ผลพอสมควรครับพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดครับ หัวอาหารปลาดุกบวก ปลาแดกครับปลาแดกตอนปลาร้าตอนครับแล้วก็มีหัวอาหารเก่านำครับ ตั้งแต่งวดก่อน สำหรับ ผู้ใดชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดซับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับเด้อ มื้อหน้าจะมาลุ้นกันใหม่ครับ นี่ก็สั่งมาอีกนะครับ <laughs> พอได้อยากได้กินอยู่ครับ ตามหลังสั่งมาอีกหาครับ มื้อหน้ายังไปลุ้นกันใหม่อีกครับ ก็สิ มีหลายกว่าเก่าครับปาน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ